เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลุ้นรางวัลนะครับ ลุ้นรางวัลนำกันเด้อครับผม รางวัลนะครับ เลขท้าย 2 ตัวท่านผู้ชม <coughs> เอาแสงขึ้นเป็นทังสีพี่น้อง อ๋อ ครับ อ๋อ พี่น้อง
เอาละบ่
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
เอาเดี๋ยว โอ้ กำลังหมุนอยู่
ลุ้นนำกันท่านผู้ชมครับ อาจจะแสงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม แสงขึ้นเป็นจังซี่
เราแห้งเด้อพี่น้อง
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ยิ้มคือยิ้มแต่ไม่แม่นหรอบ่
รางวัล
เอาลุ้นนำกันท่านผู้ชม
เลขท้าย 2 ตัวกำลังจะออกค่ะ
ครับ
ยายโยกยายเก่ง
0 09 09 ท่านผู้ชม 09 โอ้ 09 09 โอ้
เจ้าก็ได้
09
อ๋อ กับเจ้าได้ทีเดียวกันนั่นแหละ คนละครึ่ง
09
เด้าไปเด้า
ได้ 09
โอ้ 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 โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เจ๊ลอตเตอรี่
ว่าไงคะ
จากนครพนมก็
ปังค่ะ เห็นไหมบอกว่าศูนย์น่ะอยู่หลักสิบค่ะ ใช่ไหมคะ
ของบ่าวเฒ่าก็
โอเค
90
เรารอลุ้น อุ้ย
โอ้ ท่านผู้ชมของบ่าวเฒ่า 90 นะครับเนาะ ปู่
จะซื้อคือกัน
พาไปเอาลูกแก้วพี่น้อง โอ้ ครับ ปู่พาไปเอาลูกแก้ว ครับ
คุณ
ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ลอตเตอรี่กับบ่าวเฒ่า
ครับผม
แตก
90
มาลุ้นกัน
นะครับท่านผู้ชม
แตกไหมงวดนี้
โอ้ พี่น้องครับ รอลุ้น รอลุ้นนะครับ พี่น้อง รอลุ้นกับรางวัลที่ 1 นะครับท่านผู้ชมครับ เลขล่างสองตัวล่างพี่น้อง 09 นะครับท่านผู้ชม 09 นะครับ โอ้ เจ๊ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ผมได้กี่ใบไม่รู้นะเนี่ย
เลือกเลย
ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
โอ้ ครับ 09 นะครับ 09 ครับ 09 พี่น้อง ครับ ดีใจ <laughs> ดีใจนะครับ ดีใจกับเอฟซีท่านผู้ชมนะครับเนาะ โอ้ นั่งลุ้น ลุ้นคักมื้อนี่ ลุ้นคักพี่น้อง ลุ้นคัก 09 เนาะครับท่านผู้ชม อ๋อ เดี๋ยวจังรอ รอ รอพี่น้อง โอ้ ครับ 09 09 นะครับ เอฟซีครับ สาธุเด้อ เนาะครับเนาะ โอ้ แต่ผู้เฒ่าคักบ่เพิ่นว่า
คักคัก
พาไปเอาลูกแก้วเพิ่นว่าขาดอยู่สิ่งหนึ่ง เพราะว่าบ่าวเฒ่าว่า ลูกแก้ว
เลขอันพอ
ลูกบักไง
เป็นศูนย์
บ่าวเฒ่าเลยเน้นว่าศูนย์ครับผม บ่าวเฒ่าเรียกว่าศูนย์ ผู้เฒ่าละที่สำคัญที่บ่าวเฒ่าย้ำ
ให้พี่ซื้อเลขคนละห้าตัว
จำได้ปะ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าว่า หลังจากฝันมาแล้ว ผู้เฒ่าบ้านสว่างไสว ผู้เฒ่าอุ้มลูกแก้วนะ โอ้ 90 เอาท่านผู้ชม รอรุ้น รอรุ้น โอ้ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็ได้นะพี่น้องนะครับ พ่อบ่าวเฒ่าไปกะลอตเตอรี่ได้หลายใบอยู่ จังไปเบิ่งว่าได้จักใบท่านผู้ชม
เจลอตเตอรี่
09 นะครับท่านผู้ชม
แปด
ครับ
ลอตเตอรี่ได้ 180,000
เอารอ รอรุ้น รอรุ้น
เออ ข้างล่าง
รอรุ้นครับผม
ได้ 180,000
เลขแม่นครพนมมาคักเทวะ
ครับ
เมื่อนี่
บ่าวเฒ่ามาเห็นบ่ศูนย์
เมื่อนี่แก
เด่นศูนย์มา
แล้วนะคะเด้อ
ครับ
เดี๋ยวนะคะ ลอตเตอรี่หมานสุยางสุแนวค่ะ
เจลอตเตอรี่
ถ้างวดที่แล้ว
กับของรถของทั้งนครพนมกับแม่นนะพี่น้องเด้อ ครับผม
เก้าเนี่ย ถ้าออกแล้วได้จะได้หลาย
ภาพอาจจะแสงสะท้อนนะเด้อพี่น้องเด้อครับ กล้องคือเป็นแสงสะท้อนจังซี่เนาะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ลุ้นกันหลายคนอยู่พี่น้อง <laughs> ลุ้นกันอยู่หลายคนอยู่นะครับเนาะ โอ้ ครับผม
เข้าได้หลาย
เอาแสงสะท้อนท่านผู้ชมนะครับเนาะ รอรุ้นรางวัลที่ 1 กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับผม เอา ครับ เอารอลุ้นนำกันท่านผู้ชม
เอา รางวัลที่ 1 ใกล้จะมาแล้ว มาลุ้นเนาะค่ะว่า บ่าวเฒ่าจะล้านแตกหรือเปล่าเนาะค่ะ แสนแตกไปแล้วเนาะค่ะ 09 แสนแตกไปแล้ว เอา
ถ้าฟังนำกัน
กันค่ะ
เป็นหยังล่ะบัดนี้
เอาเจลอตเตอรี่ก็อยู่บ่ได้แล้ว
หน้าที่ลุ้นนะครับท่านผู้ชม หน้าที่ลุ้นนำกัน
เป้งก็ได้เมื่อ 9009
ได้อีเป้งก็ได้บางวัน
เออ มันเอา
เอาเจลอตเตอรี่ทุรุ่นทุร่ายแล้ว
เอารอฟังท่านผู้ชม รอฟัง รอลุ้นนำกันนะครับเนาะ เป็นยังไงเนาะครับ FC ล่าง 09 นะครับผม โอ้ ความฝัน สาธุ ขนคิงลุกผู้เฒ่านะครับเนาะ เพิ่นว่าอยู่บ้านขาดอยู่อย่างหนึ่ง เพิ่นพาไปเอาลูกแก้วพี่น้อง
กำลังเยี่ยวเลยเนาะ
แล้วก็มาฝันย้ำเพิ่นอุ้มลูกแก้วนะครับท่านผู้ชม
พร้อมแล้ว
เอารอลุ้น
เอา
เอา ครับ
จ้าไปบัง
มันเป็นทางขาหลังมันตัวนั้น
125
2
2 2
272
72
272 ท่านผู้ชม
72
272 125 272 เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่า
ค่ะ
เอานะครับ
เอ้า เจลอตเตอรี่
ถือว่า
ค่ะ
ชุดล่าง ชุดล่างเข้ามาอยู่นะครับเนาะ ชุดล่างมาอยู่ท่านผู้ชม โอ้ ครับผม
272
272 272
เอา
โอ้ อยู่ในชุดของบ่าวเฒ่าหมดเลย
ความของเขามันแบบ 92
อยู่ในชุด ท่านผู้ชม อยู่ในชุดที่บ่าวเฒ่าฝันเลยครับ งู มีงูเด็กน้อยนะครับ ครับ มาแต่ล่างเด้อท่านผู้ชมครับ ครับ เอาก็ดีใจเนาะครับท่านผู้ชม ครับ ดีใจครับทุกท่านนะครับพี่น้อง ครับ 272 นะครับท่านผู้ชม โอ้ ครับ
22 กูซื้อว่าสั่นเลย ซื้อ 28 29 เนาะบนเนาะ
09 เนาะ โอ้ย ไปเน้น 29 ของบ่าวเฒ่าได้ 192 แต่ว่าเป็นหยังชุดล่าง 09 คือว่า
ปังแล้ว
ปัง ปังจากนครพนมกับปัง
โอเคเลยค่ะ
เอาเพิ่นบ่ปังได้เลขทะเบียนเจเพิ่นก็
มันเข้ากับอัน
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถค่ะ
แล้วก็มาจากนครพนม
เขาก็เด่นศูนย์พอดีเลขออกจากนั้นมื้อแรกเขาก็บอก
แต่ว่าของบ่าวเฒ่าเป็นผู้ฝันผู้เฒ่า พาไปเอา
แม่ลูกแก้ว ลูกแก้ว ศูนย์แล้วเนาะ
เอ้า ลุงบ่ได้บนนะบ่
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ 72 72 บ่แม่นโตมักครับ 72 ก็คือ
72 ไม่ได้บนล่างบอก
เพราะว่า
72 บ่ได้ลงพี่น้องเนาะครับเนาะ
90 50 70 เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นนัดตัวนี้ เอาไปเบิ่ง
เอาไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะครับเนาะ โอ้ ส่งกะขี้ ส่งกะเฮีย ท่านผู้ชม ส่งเฮีย ส่งเฮีย พี่น้อง เอาติดไว้อยู่บ้านที่เก่า โอ้ย สาธุนะครับเนาะ ท่านผู้ชม นี่ครับ ติดไว้แล้วมื้อนี้ งวดที่ผ่านมา
ค่ะ
903 งวดนี่ นี่ครับ ตัวเน้นเลย 90 นะครับท่านผู้ชม ตัวเน้นคือ 90 อ่ะ เดี๋ยวครับผม
เอา
นี่ครับ 90 ครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าวิ่ง 0 รอง 9 นะครับ โอ้ เป็น 72 นะครับเนาะ ครับ มา 09
เต็ม
09 ล่างนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ความฝันก็ถือว่าแม่นเนาะครับพี่น้องเนาะ กับงวดที่ผ่านมา มาสามตัว งวดนี้ก็ตีได้อยู่ครับท่านผู้ชม เพราะว่ามีงู มีเด็กน้อยสองคน แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นมัก 92 นะครับผม
ถ้าจับอยู่ในชุดนี้ก็เข้าคือกันเนาะค่ะ 72
แม่น เพราะว่าบ่าวเฒ่าว่าจับเอาในนี้เลย
จับในห้าตัวนี้
ครับ เอาในชุดหกตัวนี้เลยเนาะครับผม นี่ครับ 90 ตรงๆ พี่น้อง เอาครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ก็เข้าหลายสำนักพี่น้องเนาะครับเนาะ ก็ดีใจกับ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับ นะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ถามกันเข้ามาหลายว่าความฝันบ่าวเฒ่า ฝันแม่นคักเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าขาด อยู่บ้านขาดอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นพาไปเอาลูกแก้ว ลูกแก้วบักใหญ่ บ่าวเฒ่าเลยว่ามีศูนย์นะครับ ผู้เฒ่ามีเก้า 09 นะครับท่านผู้ชมครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าดีใจครับผู้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ ผู้บ่ถูกก็บ่เป็นหยังครับ สู้กันใหม่เนาะครับท่านผู้ชม นะครับผม เอา บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ